แต่นู่นอีกอะ
อ่า
จานดาวเทียม
ฮะ อ๋อแต่คุดไมโครเล็กแค่เข้าไปไม่เอาไมโครเล็กเข้ามาเข้ามาพี่เดียว ข้างบนนะ
จานดาวเทียมมันน่ะ
ครับ
ถ้ากว้างตัวนี้ก็ขุดได้
ตัว
แล้วเมื่อก่อนใช้ตัวใหญ่อย่างนั้นนะขุด
บ้า ไม่ทันมันไม่เคยเห็นไง
แล้วคุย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 แล้วก็เหยียบบอด
ผมไม่ใช่เคยเห็น ตอนเองเขาทำบ่อนะอ๋อใช้ไมโครใหญ่บ่
อ่ามันขุดหลุมเลนนั่นแหละ
อ่าอ่าเข้าใจนั่นแหละ มาไม่ทันตอนที่เขาวางทำถังน่ะผมไม่เคยเคยดูอ่ะ
เดินในรอบคุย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 
อ่า
คุยขึ้นแบบนี้เลยนี่
อ่า
ปักลงไปแล้วก็ คุยคุยขึ้นมาแบบนี้
ให้ให้ให้เป็นวงกลม
เออคุยขึ้นมาแบบนี้ คุยขึ้นมาเป็นแบบนี้
อ๋อ
เนี่ย
อ๋อโคอ๋อแสดงแสดง
คุยตรงคุยตรงกลางแล้วก็เอาขึ้นเอาเอาขี้มันขึ้นมาแบบนี้
อ่าแสดงว่าโคใหญ่ก็ทำได้
แล้วเนี่ยมันก็เป็นไอ้นี่แหละ
อ่าเข้าใจ
เป็นยานแล้ว
อ่า
แล้วทีนี้ก็เดินเดินเนี่ยเดินเหยียบบนเลยแน่น
อ๋อ
ที่ไอ้นั่นความแปลนั่นตัวใหญ่ทั้งนั้นนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับสวัสดีต้าแมคโครเมืองทุกท่านนะพี่น้องนะ นี่ วันนี้ก็มาอยู่ในรถเก๋งอีกแล้วพี่น้องนะครับ หลบงานอีกแล้ววันนี้นะครับ มาอยู่กับร้อยสี่เหมือนเดิมนะครับบูมยาว งานถมที่ครับพี่น้องนะครับ
พอทำอะไรมันเร็วอ่ะ
ฮะ
ไอ้รถนี่พอปรับอะไรวะพอเป็นบูมยางแล้วมันเร็วอ่ะ
เป็นบูมยาวเร็วพี่เดียว
อ่ะมันเร็วอ่ะ
เร็วกว่าเดิมบ่
นี่ใช้ตัวเอสเนี่ย
อ่านั่นแหละมันมันแต่เครื่องมันเบามันเงียบลงนะแต่รถเร็วเหมือนเดิมเนาะ
อ่ะ
ใช่ไหมพี่เดียว
เดี๋ยวกดตัวนู้นให้ดูนะ
อ่า
โง่โง่โง่
เดี๋ยว งานถมที่ครับพี่น้องนะครับลงคลองนี่เปลี่ยนโหมดครับลองเปลี่ยนโหมดดูโหมด S นะครับ พี่เดียวว่าเร็วกว่าเดิม
ไม่เร็วนะมันแรง
มันแรง เร็วหรือแรง
ทั้งเร็วทั้งแรงอ่ะ
ทั้งเร็วทั้งแรงไง
ไม่กินมันนี่
มันเร็วมันแรงจริงอยู่พี่เดียวแต่มัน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 ใหญ่เนาะรถใหญ่เนาะ มันเร็วแรงแบบนี้มันเร็วไม่ได้เนาะพี่เดียวเนาะ มันกระตุกมันเหนื่อย
ใช้แบบว่าอย่ามันไป
กี่วันเสร็จเนี่ย
นมเนี่ย
ฮะ
นมเนี่ย ไอเนี่ย
นี่งานเนี่ย
สองสามวัน
สามวัน ตอนนี้ก็อยู่ในคลองนะพี่น้องนะครับจะถมคลองนี่นะพี่น้องถมที่เพิ่มงานถมที่นะ นะครับนี่เปลี่ยนโหมดเดิมเลยพี่เดียว เหนื่อย แต่ขับบูมยาวมันดีอย่างหนึ่งนะพี่เนาะมันมันถึงหมดเนาะมันสบายเนาะ ยืนที่เดียวตักตักได้เลยนะ
ถังหนึ่งยี่สิบกว่าชั่วโมงไงไปเที่ยวหานเก็บอะ
อะไรนะ
หานเก็บอะ
อ่า
รวมรวมตีป่าด้วย
ยังไง อ่า
ยี่สิบกว่าชั่วโมง
น้ำมันนะ
ถังหนึ่ง
เมื่อก่อนมันอยู่ได้กี่กี่ ทางหนึ่งมันอยู่ได้กี่ลิตรนะ แขนสั้นนะ
มันก็เกือบเกือบยี่สิบ
เกือบเกือบยี่สิบใช่ไหม
นั่นยี่สิบกว่า ถัง
ประมาณวันหนึ่งเนาะพี่เดียวเนาะ ยี่สิบชั่วโมงเนาะพี่
มันมันหานเก็บมันเป็นหาน ไม่หนักอะ
อ่า
แต่มันก็เป็นมันก็กวาดป่าด้วย
อ่า แต่ว่านี่ ทดไปเกือบสี่ห้าชั่วโมงเลยใช่ไหม เพิ่มออกไปอีกอะ
แต่ถ้าใช้ตัวเฮดอะกินอะ
ไม่หมายถึงว่าเดี๋ยวนี้พอใช้ตัวโหมดเนี่ยทิ้งออกไปสี่ห้าชั่วโมงเลยใช่ไหม
แล้ววันหลังมาใช้ไอ้เนี่ย
ครับ
ใช้ตัวเฮด
อ่า
กินกินกินเน้นๆเลย
แต่เราแต่ถ้าดูโหมด
มันกินกว่านะ
ครับ แต่ถ้าพูดถึงไอ้ดูโหมดนี่เนาะพี่เดียวเนาะมันก็ไม่ได้ช้าเนาะมันก็เร็วปกติเนาะ
มันไม่ช้า
เออ
แต่ถ้ามาเมื่อตอนมันเป็นแขนสั้นอ่ะ
ครับ
มัน มันไม่ไม่ไม่ มันไม่ไม่ไม่นั่นอ่ะ มันไม่เร็วไม่
มันช้าไปเลยเนาะพี่เดียว
เออ ตอนมันเป็นแขนสั้นอ่ะ
อ่าพอมันเป็นแขนยาวนี่ผมดูก็เร็วปกติอะข้างนอกดูออกเลยว่าเร็วเร็วปกติอะ
พอเป็นแขนยาวนี่เร็ว
อ่า
เขามาปรับตั้งอะไรไหมอ่ะ
ปรับปรับปรับน้องบอกเขาปรับ ปรับให้
เขาปรับไปเร็วกว่าแต่ว่าบางทีแรงมันน้อยกว่าไหมอ่ะ
น่าจะใช่
แรงมันก็ไม่น้อยนี่นี่
ไม่รู้แต่ว่าน่าจะปรับให้ใช้โหมดโหมด H นะแต่ให้มันเร็วขึ้นอย่างนี้นึงเร็วขึ้นนะ เพราะมันปรับได้ไงรถพวกนี้อะ
เอามาปรับให้
แต่ดีอย่างหนึ่งเครื่องมันเงียบครับพี่เดียวมันมันมันไม่ดังเหมือนเมื่อก่อนไง เงียบเงียบ แต่ถ้าใช้โหมด H มันมันดังวู เห็นว่าเอาไมโครเล็กมาด้วย น้องยาวเขาไมโครเล็กเข้ามา
ให้เขาเรียกมาแต่งมั้ง
ข้างบนเนี่ย
ผมต่อครึ่งวันแล้วเมื่อวาน
ท่ออะไร
มันขุดหมดแล้ว
สับทิ้งง่ายกว่า
โอ้ยขับไม่ได้อะเขาใจอ่ะ
วะ ขนาดโหมด S เนาะมันยังเร็วปกติขับไปอะ แล้วเที่ยงกินข้าวต่อแล้วค่อยลุยต่อ
คันสไลด์อะไรเนี่ยทำสบายใช่ไหม
คน คันนี้อะ พวกดินสไลด์เนาะพี่เนาะ
ย้ายติดสายไฟอย่างเดียว
ขับไปขับมามุมยาวหนุกกว่าแล้ว แต่มันเสียตอนที่ว่าตักเวลาตักใช่ไหมครับพี่เดียว
คันสไลด์ เร็วกว่าไอ้นี่นะ
อ่า
ถ้าคันมาตอนขั้นโอ้มันต้อง คันสูงสูงมันต้องทำโอ้ลำบาก เอาไม่ถึงอะไรอีก
ก็เหมือนที่ว่าเราทำอยู่ไอ้แปดอะ ที่ว่าพี่เดียวกับพี่กิตอะ ตรงอยู่แปดอะ มันตักโยนขึ้นข้างบนเลยเลยอะ
วันนั้นไปทำไอ้คันสไลด์ เนี่ยตอน
อ่า
ยี่สิบนาทีได้มั้ง
ว่า
ดินขาดอะไรมันเอาให้
แต่ดูไปบุยาวขับมันก่อนนะพี่เนาะ ถ้าเราทำงานแบบนี้นะพี่เดียวเนาะ เห็นว่าห่างไปสี่เมตรไม่จะจะไม่ผิด
อะไร
ไอ้ตัวนั้นแหละ
ทุกมันเอาเอาออกมาใช่ไหม
ออกมาสี่เมตร
สามสี่เมตรเกินเลย พอดีเดี๋ยวร่วม
ที่ได้ยินนะที่ว่า
อันนี้หกเมตรแล้ว
ถ้ารวบมันจะพอดีเลยดินพี่เดียว
มา รวบเอาตีนนะ
เมื่อวานนี้ครึ่งวันนะถอดท่อหมดเลย
เหลือไม่เป็นไรย้ายขาด
แล้วทีนี้คลองตรงนี้น้ำจะไปไหนมาเนี่ย
เนี่ยตรงเนี้ยเป็นคลองต่อ
ไม่ไม่ตรงนี้จะให้น้ำไหลผ่านเหมือนเดิม
เนี่ยคลองมาเนี่ยทีนี้
อ๋อคือย้ายคลอง งานถมที่ครับพี่น้อง นี่ สบายสบายนะครับ คนขับบูมยาวต้องมือเบาจริงๆนะพี่เนาะไม่งั้นมันกระตุกนะพี่เนาะ
แล้วรถไอ้รถ รถที่ของมาบูมยาวมาเลยมัน มันมันกระตุกไหม
บูมยาวอะไร กระตุกกระตุกเหมือนกันแล้ว แต่ถามหน่อยแล้วระหว่างของ ของพี่ควรกับของของน้องไอ้สองคันนี้ไอ้ขับง่ายกว่ากันอะ
ไอ้นุ่ม control เบาเกิน
ฮะ
ไอ้นุ่ม control เบาเกิน
อันนั้น control เบา ขับง่ายเหมือนกัน
ของพี่ควรเบาวิบเลย
อ่า
แต่นี่มันกว่าพี่ว่า
มันสู้เราเนาะ แข็งมือใช่ไหมพี่เดียวแข็งมือพอดีอะ
แรงอะไรดู
เราเตรียมมาเพื่อรองรับเลยเนาะ
บูมยาวคือมันก็ไม่รู้จะเร็วไปไหน
ครับ
เร็วเกินแล้วไม่รู้จะเร็วเร็วไปไหน
นี่เร็วนะทำนี่แค่นี้ก็ถือว่าเร็วแล้วเนาะ ต้องดูข้างนอกถึงรู้ว่าเร็วอะ เร็ววูบวูบวูบแบบเดียวอะ มันก็ขึ้นอยู่กับงานด้วยนะครับพี่เดียวเนาะ งานแต่ละงานเนาะ ถ้างานแบบนี้มันก็ตักวุดตักวุดแป๊บเดียวก็เหมือนกันหมดเนาะ แต่ถ้าว่างานงัดหินงัดอะไรที่ว่าแข็งๆมันก็ช้าๆหน่อยไปนะ รถพวกนี้ต้องเอาไปอยู่ไอ้นั่นบ่อบ่อบ่อดินบ่อลูกรังนะไปขูดหินไงขูดหินกลางผานะ ขูดหินลงมา มันถึงไม่อันตราย
มาจ่อหินเนี่ย
ฮะ
จ่อหินเนี่ย
อ่า จอหินนะใส่นั่นก็ได้ตัวจอก็ได้พี่เดียว ใช่ รถเรามีลายเจาะไหมครับพี่เดียว
ฮะ
ไม่มีอ่ะ
อ้าวไง
โอ้ แสดงว่าน้ำมันเหลืองแต่วานนู่นไหนเนี่ย เห็นไหม ไปชี้ได้ไงเป็นกระต่ายวานเนี่ย เสียของหมดเนี่ยเตาผมไปพูดกระต่ายเฉยวานเนี่ย
เตาอะไร
อ๋อพอ หมายถึงไอ้ตัวรูปเตานะผมไปพูดว่าลูกกระต่ายไง ไปดูยังไงเป็นกระต่าย พูดกับกระเต่าเนี่ยพี่เดียวจะพูดผิดเป็นกระต่าย อ๋อทีนี้พอตั้งมานี่ก็ขึ้นขึ้นขึ้นรวบขึ้นเหยียบขึ้นรวบเลยพี่เดียว
ใส่ไปอีก
ใส่เพิ่มอีก
นะ
ยังไม่พอวะ เอาดินตรงไหนอีกเนี่ย
เปิดก็มี
อ๋อ
คอนกว้าง
นั่นแหละผมเลยถามว่ามันจะพอไหมมันถ้านึกว่ามันเสร็จแล้วไงเมื่อกี้เนี่ย โอ้เจาะเข้าไปอีก
เหลือเหลือไว้รถเดินได้
โอ้
ถนนเก่าไว้
อ๋อนี่ถนนเก่า
ข้อความหกไป
อ๋อไอ้ที่ว่าเนี่ยนี่
เมื่อก่อนก็ไปโคเก้าความหกทางนี้
ครับ เนี่ยทางทางทางเดิมไม่ใช่หรอนะ
นะ
ทางที่เหยียบมาน่ะ
อ่ามันเป็นสองชั้นมันมีแต่เอาเลนขึ้น
อ๋อ
เอาเลนขึ้นตั้ง
พี่กิตก็เคยมาทำตรงนี้อ่ะ
ลอกลอกปูนี่ นั่นนั่นนั่นความหกเฉาไว้นะ
อ๋อ อ่าอ่า อ๋อ
เมื่อก่อนมีประตูไอ้มีประตูรั้วกั้น
โอ้ มันก็สบายตอนนี้เวลาช่วงนี้เสร็จเนาะพี่เดี๋ยวเนาะเนี่ย ยืนยืนขยับไปอีกนี่ถึงหมดเลยเนาะ
ลำบากที่ยืนนี่นะ
ฮะ
ลำบากกับที่ยืนนี่นะ
ว้า
ไม่นั่น กระโดด
ถ้าไม่เสมอคือมันกระดกเลยใช่ไหมครับพี่เดียว อุ้ยชอบตอนนี้แหละเนี่ย เอา ยังเป็นงาน ตักดินอยู่พี่น้องนะครับถมที่ถมที่นะครับ นี่เดี๋ยวเจอกันครับพี่น้อง งานยังไม่มีอะไรมากมายครับพี่น้องยังตอนดินอยู่พี่น้องยังขุดดินถมอยู่นะครับ นู่นแหละเดี๋ยวเอาไปข้างในอีกนะครับดินไม่พอจัดไปข้างในอีก เดี๋ยวเจอกันครับพี่น้องคลิปต่อไปเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับฝากไว้ด้วยครับผมสวัสดีครับ